ได้เท่าไหร่ได้ถาม
เขาพอได้พองั้นพอได้ทำบุญ
พอได้ทำบุญ
พอได้ทำบุญ
เห็นก็ว่าทำบุญมาด้วย
แม่นเขาโอนมาให้ทำบุญร่วมทำบุญกับ
ครับ
หลวงพี่มิเซนสร้างพญานาค
หลวงพี่วิเซนต์ สร้างพญานาค
2,000 บาท
โอ้สาธุสาธุ
ก็ดีแล้วเนาะ
ให้
บอกแค่ให้แนวทาง
ครับ
ทั้งทำบุญอีก
แนวทางก็ให้บุญก็ให้
บุญก็ให้
โอ้
แนวทางก็ให้อีก
เออ
บุญก็ทำ
บุญก็ทำแนวทางก็ให้
เป็นคนดีดี
พี่น้องก็สิมาจมมาด่าคนอีกเด้อพี่น้องเด้อ
เห็น วันนั้นบอกว่าหนุ่มอิสราเอลโสดไหม
ฮะ
สาวตรึมเลย
สาวเติมมาแล้วบ่
สาวตรึมเลย สาวตรึมเลยบอก
สาวตึมหรือ
หนูก็ว่างอะ
สาวตึม
หนูก็ว่างผมไม่รู้ไอ้หนูว่างนี่อายุเท่าไหร่
สาวตึมหรือสาวอุดร
แล้วเขาปล่อย
สาว
ถูกใจ
บอกหนูก็ว่าง
อันนี้เขาบอกว่าปล่อยหลังกันปล่อย24กับ
อะไร
เขาปล่อย24กับอะไรนะพี่
เอาไป 24
ช่วงท้าย 24กับ47
24กับ47
แต่ปล่อยล่างเนาะ
ไปล่าง
ปล่อยล่างแต่ว่ามันไปออกบน
เขาก็บอกว่าบนล่างเลขไม่ปักหลักเขาบอกแล้วเด้เลขไม่ปักหลัก
อ๋อครับ
เลขไม่ปักหลัก24กับ74เนาะมันก็เข้า24ตรงๆนั่นแหละ วันที่1
อ่ะ
สิงหาก็ให้ไปแล้ว ย้ำตัวเลขอีกเนาะ
ตัวไหน
ย้ำตัวเลข ก็คือ74กับ97
74กับ97
74 97เน้นไปที่74ครับวิ่ง7อีกต่างหากวันนี้ วิ่ง 7วิ่ง
วิ่งเจ็ด
มีเลขออกกำลังกายด้วย
7ครับ
วิ่งเจ็ด
สายขยัน7
สายขยันสายชอบ
ครับ สายชอบ
สายชอบออกกำลังกาย
ใครชอบก็เอาไป
ก็คือให้มา สี่อะไรนะ447
74
74
แล้วก็97
กับ97
แค่นี้2ตัว2ชุด
ครับ
3 ตัวรอก่อน
ไหนอ่ะ เขียนกระดาษไว้แล้วบอก
สามตัวเราก่อนปกติถ้าแกก็จะให้มาแค่นี้แหละสองตัวก็สองตัวใช่ไหม
แค่นี้
แล้วก็สามตัวเนี้ยเหลือแค่ชุดสามตัว
ครับ
งวดที่แล้วให้ชุดสามตัวมาก่อน ทีนี้ให้ชุดสองตัวตามหลัง ทีนี้ให้ชุดสองตัวมาก่อนรอชุดสามตัว <laughs> เอ
<laughs> ครับรอ3ตัวรอสัก ไม่นานหรอกน่าไปนาน
งวดที่เท่าไหร่แล้วพี่
มันงวดที่7ที่8แล้วมั้งนี่
งวดที่แปด
น่า งวดที่8แล้ว
งวดที่แปดแต่ผิดไป
ผิดงวดเดียว
งวดหนึ่งผิดไปงวดหนึ่งนะงวดที่ผิดนั้นก็คือหลายคนก็น่าจะจำได้
ครับ
หลายคนตามมาเยอะช่วงนั้นผิดกัน
ให้56ออก46เนาะ
เออ
สุยแต้มเดียว
อืม ครับขอบคุณพี่กำพองมากครับ
อะไรจะอะไรตัวเลขบ่
ตัวเลข
กระดาษบ่แป๊บหนึ่ง
กระดาษ
เดี๋ยวมาให้
รอครับผมแป๊บหนึ่ง
เอาไปเอากระดาษมา
เอาเลยแก๊ปว่ะ
ที่เขียนวันนั้นใช่ไหม
ใช่ นี่
อันนี้เลย
ตัวเดียวตัวเดิมใบเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนแปลงครับผมใครชื่นชอบก็
ครับ ไม่เปลี่ยนแปลงเด้อทุกคน
อันนี้สองตัวมาก่อนครับเหลือสามตัวครับ
เขาพอได้พอกันพอได้ทำบุญ
พอได้ทำบุญ
พอได้ทำบุญ
เห็นก็ว่าทำบุญมาด้วย
แม่นเขาโอนมาให้ทำบุญร่วมทำบุญกับ
ครับ
หลวงพี่มิเซนสร้างพญานาค
หลวงพี่วิเซนต์ สร้างพญานาค
2,000 บาท
โอ้สาธุสาธุ
ก็ดีแล้วเนาะ
ไอ้
บอกถ้าให้แนวทาง
ครับ
ทั้งทำบุญอีก
แนวทางก็ให้บุญก็ให้
บุญก็ให้
โอ้
แนวทางก็ให้อีก
เออ
บุญก็ทำ
บุญก็ทำแนวทางก็ให้
เป็นคนดีหรือ
พี่น้องก็สิมาจมมาด่าคนอีกเด้อพี่น้องเด้อ
เห็น วันนั้นบอกว่าหนุ่มอิสราเอลโสดไหม
ฮะ
สาวตรึมเลย
สาวเติมมาแล้วบ่
สาวตรึมเลย สาวตรึมเลยบอก
สาวตึมหรือเดี๋ยว
หนูก็ว่างนะ
อ่า
หนูก็ว่างผมไม่รู้ไอ้หนูว่างนี่อายุเท่า
สาวตึม เดี๋ยว
เออ
ไหร่
สาวตึมหรือสาวอุดร
แล้วเขาปล่อย
เอา
หัวเราะถูกใจ
อันนี้เขาบอกว่าปล่อยหลังกันปล่อย24กับ
บอกหนูก็ว่าง
อะไร
เขาปล่อย24กับอะไรนะพี่
เอาไป 24
ช่วงท้าย 24กับ47
24กับ47
แต่ปล่อยล่างเนาะ
ไปล่าง
ปล่อยล่างแต่ว่ามันไปออกบน
เขาก็บอกว่าบนล่างเลขไม่ปักหลักเขาบอกแล้วเด้เลขไม่ปักหลัก
อ๋อครับ
เลขไม่ปักหลัก24กับ74เนาะมันก็เข้า24ตรงๆนั่นแหละ วันที่1
อ่ะ
สิงหาก็ให้ไปแล้ว ย้ำตัวเลขอีกเนาะ
ตัวไหน
ย้ำตัวเลข ก็คือ74กับ97
74กับ97
74 97เน้นไปที่74ครับวิ่ง7อีกต่างหากวันนี้ วิ่ง 7วิ่ง
วิ่งเจ็ด
มีเลขออกกำลังกายด้วย
7ครับ
วิ่งเจ็ด
สายขยัน7
สายขยันสายชอบ
ครับ สายชอบ
สายชอบออกกำลังกาย
ใครชอบก็เอาไป
ก็คือให้มา สี่อะไรนะ4 4 7
74
7 4
แล้วก็97
กับ97
แค่นี้2ตัว2ชุด
ครับ
3 ตัวรอก่อน
ไหนอะ เขียนกระดาษไว้แล้วบอก
สามตัวเราก่อนปกติแกก็จะให้มาแค่นี้แหละสองตัวก็สองตัวใช่ไหม
แค่นี้
แล้วก็สามตัวเนี้ยเหลือแค่ชุดสามตัว
ครับ
งวดที่แล้วให้ชุดสามตัวมาก่อน ทีนี้ให้ชุดสองตัวตามหลัง ทีนี้ให้ชุดสองตัวมาก่อนรอชุดสามตัว <laughs> เอ
ครับรอ3ตัวรอสัก ไม่นานหรอกน่าไปนาน
งวดที่เท่าไหร่แล้วพี่
มันงวดที่7ที่8แล้วมั้งนี่
งวดที่แปด
น่า งวดที่8แล้ว
งวดที่แปดแต่ผิดไป
ผิดงวดเดียว
งวดหนึ่งผิดไปงวดหนึ่งนะงวดที่ผิดนั้นก็คือหลายคนก็น่าจะจำได้
ครับ
หลายคนตามมาเยอะช่วงนั้นผิดกัน
ให้56ออก46เนาะ
อ่า
สุยแต้มเดียว
อืม ครับขอบคุณพี่กำพองมากครับ
อะไรจะอะไรตัวเลขบ่
ตัวเลข
กระดาษบ่แป๊บหนึ่ง
กระดาษ
เดี๋ยวมาให้
รอครับผมแป๊บหนึ่ง
เอาไปเอากระดาษมา
เอาเลยแก๊ปว่ะ